นี่ ข้าวอบหอยนางรมของเรา น่ารับประทานมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ เดี๋ยววันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทำข้าวอบหอยนางรมนะคะ เป็นอาหารของญี่ปุ่นแบบง่ายๆนะทุกคน ใครที่แบบอยากทานข้าวที่ไม่ใช่ข้าวผัด แต่ว่าอยากเป็นข้าวที่ปรุงรสโดยที่ค่อนข้างสุขภาพหน่อย อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะทุกคน เริ่มแรกเราก็จะใช้ข้าวญี่ปุ่น วันนี้ตูนจะใช้ ห้าร้อย นะคะ จะใช้ถ้วยใหญ่นะคะ เต็มถ้วยใหญ่ก็คือ ห้าร้อย นะคะ ใส่ลงไป จากนั้นขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องกะนะคะ ใส่ไปเลย ไอตอนนี้ขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องกะน้ำนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำมินิในการหุงนะ เราก็จะแช่ข้าวทิ้งไว้ สามสิบ นาทีขึ้นไป สามสิบ ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ใครมีเวลามากก็ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ หรือว่า สามสิบ นาทีเป็นขั้นต่ำนะคะ ก็แช่ทิ้งไว้เพื่อให้เม็ดข้าวเราเรียงสวยงามนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมน้ำสำหรับหุงนะคะ ตัวนี้ก็ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าไปประมาณ หนึ่ง ลิตร จากนั้นก็ใส่สาหร่ายคอมบุลงไปเพื่อทำดาชินะคะ ดาชิก็คือซุปที่เป็นกลิ่นแล้วก็รสชาติต่างๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เศษปลาแห้งเราลงไปก็คือคัตสึโอะบุชินะคะ ใส่ประมาณ สองหยิบมือ ประมาณนี้ ต่อไปเราก็ตั้งน้ำจนกว่าจะเดือดเลยนะคะ เมื่อเราตั้งน้ำซุปเดือดจัดแล้วนะคะ ทุกคนก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็ตั้งเขาทิ้งไว้จนกว่าเขาจะเย็นเลยนะคะ ทุกคน เมื่อซุปของเราหายร้อนแล้วนะคะ เราก็จะกรองซุปกรองพวกเศษออกเลยนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำซุปสีแบบนี้ จะมีความกลิ่นทะเลกลิ่นปลาแล้วก็กลิ่นสาหร่ายนะคะ ในส่วนของข้าวที่เราพักไว้เกิน สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มารินน้ำออก แล้วก็ตั้งสะเด็ดน้ำทิ้งไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการล้างหอยนางรม เวลาเราอบนะคะ เราก็จะเลือกไซส์หอยนางรมที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ เวลาเราอบตัวเขาจะหดลงนิดนึง ก็จะพอเวลาหดอะตัวก็จะพอดีนะคะ วิธีล้างก็คือใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ไปประมาณ สองช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ คลุกให้เข้ากัน เนี่ย สิ่งสกปรกก็จะออกมา โอเค ล้างน้ำออก ตุนล้างผ่านน้ำประมาณ สามสี่ น้ำนะคะ ล้างจนกว่าน้ำล้างหอยเราจะสะอาดไม่มีสิ่งสกปรกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการหุงข้าวนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำซุปที่เราทำไว้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใส่โชยุประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ สาเกประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ สอง ช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำเดือดจัดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอยนางรมเราลงไป ที่เราทำอย่างนี้เพื่อให้กลิ่นของน้ำหอยนางรมลงในซุปเราก่อนที่เราจะหุงนะคะ ลวกประมาณหนึ่งนาทีได้นะคะทุกคน ประมาณนี้เราก็เอาขึ้นได้เลย หนึ่งนาทีผ่านไปก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำซุปเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วตูนก็จะใส่เห็ดไมตาเกะลงไปหรือว่าใครไม่มีเห็ดไมตาเกะก็ใช้ชิตาเกะก็ได้นะคะ ก็คือเห็ดหอม จากนั้นเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่หอยที่เราทำการลวกไว้ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ แค่ครึ่งเดียวพอ คลุกให้เข้ากัน เราจะใช้ตั้งที่ไฟแรง รอจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาก่อน แล้วรอจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ เมื่อข้าวเดือดผุดๆๆๆแบบนี้แล้วนะคะทุกคน ต้องแบบเดือดจัดๆเลยนะ เราก็จะทำการหรี่ไปที่ไฟเบา แล้วก็ตั้งเขาทิ้งไว้อีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ข้าวเราก็ฟูประมาณนี้ เราก็จะใส่ตัวหอยนางรมที่เราเหลือไว้ครึ่งหนึ่งลงไปเพิ่ม แล้วก็ปิดฝาตั้งไฟอ่อนอีกประมาณ สี่ นาทีนะคะ ผ่านไปนะคะ ว้าว ข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โรยต้นหอมลงไปนะคะ ต้นหอมซอย ดูข้าว ข้าวอบหอยนางรมของเรา น่ารับประทานมาก
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ Good luck!